สวัสดีครับ รถไฟไทย วันนี้ลงคลิปเยอะๆหน่อยนะครับ RB 151นะครับ เราอยู่ที่1 RB 151แถวสถานีม.พะเยา จะลงเหล็กนะครับ แต่เบอร์1ถึงเบอร์28 27 28นะครับ เสา42ต้นนะครับ ได้มา40 44ละ นี่เรามาเบอร์1นะครับ
เวลาเองทำไมให้หลอกตัวเอง เองทำเองใช่ไหม
ใช่
แต่เวลาไอ้ให้อาร์มทำไมให้เขาไอ้เวจอยไปทำบท ทำไมไม่เหมือนกัน
มันไม่มีหรือเปล่า
หัวดับหัวดับใช้
ถ้าไม่มีอ่ะเขาจะทำให้4958
4958ไป
3508
3508อ่ะ
431379
ได้ 515
ช่วยไงมีสองคนไงเมื่อวานอ่ะ
เพฐานใกล้หมดแล้วนะครับไล่ น่าจะปีหน้าแหละนะครับ ปีหน้าให้ว่ากันใหม่ครับนี่ใกล้จะสิ้นปีละ นี่เบอร์2นะครับเบอร์2ก็จะลงเหล็ก มีหน้านะครับ นี่ให้ไว้หมดละ ยังไม่ได้ลงเหล็ก ครับน้องๆก็ มาเยอะนะครับมาผูกเหล็ก ตรงเนินโน้นคือ สถานีนะครับสถานีม.พะเยา ยังนะครับยัง เยอะอีกหลาย ก็จะข้ามไปถึง ครับ แอดมินก็เหนื่อย นะครับเมื่อวานทั้งวันเลย เช้าไปเชียงรายบ่ายไปงาว วิ่ง เยอะแยะไปหมด
เบิดแล้วลืมเบิด ไม่นะ
มีขายยาย รถผมมีขายนะ
ซ้ายซ้ายนิดนึง แล้วเข้าขวาเนี่ยซ้ายซ้าย ซ้ายนิดนึง ซ้ายซ้าย
ก็มีเวลาได้อัพคลิป
แล้วเข้าซ้าย
วันนี้ไม่ได้เดินทางไกล
เอาขากล้อง6เป็น7แล้วเข้าขวาหน่อยแล้วขวานิดนึงแล้วขวาขวาขวา แล้วเข้าขวา เข้าหากล้องสี่
RB 151 เสาเบอร์หนึ่ง ต้นแรกจะมาปิดกันท้ายๆนะครับเพราะทำตั้งแต่เบอร์72มาก่อน แล้วก็เดิน พาเพื่อนเลาะไป รอป๋านะครับ เช็ค ลงเหล็กแหละ ลงเหล็ก ครับคลิปยาวๆนะครับ เบอร์หนึ่งครับเสาต้นแรก4 6 8 จุดนะครับเหมือนเดิม center 4ตัว ให้จุด ริม4ตัว center นะครับ CL RB 156 RB 151 RB 151เราจะไป124ต่อ ตีจาก พะเยาไปงาวต่อนะครับ คลิปยาวๆไปดัน 4,000 ชั่วโมงนะครับ ชมแต่ละจุด คลิปจะได้ยาวๆหน่อยนะครับ 8 จุด รอป๋าด้วยนะครับ 1 2 3 จุด 5 จุดนะครับ น้องๆก็รอ ลงเหล็กลูกเหล็กนะครับ ผู้รับเหมานะครับผู้รับเหมา ข้างๆสายก็มีผักออร์แกนิกนะครับ มี ปลูกผัก พะเยาก็เห็น เลยแทงน้ำนะครับเพื่อนๆ แบบมองผ่านแทงน้ำไปนู่นละไกลๆนู่นแหละ นะครับนั่นคือมอพะเยานะครับ 4 จุดเลข4 จุดนะครับ 5 จุดเลข3 จุดนะครับเพื่อน เลาะก่อนนะครับ เลาะก่อน คลิปที่ได้ยาวๆหน่อยนะครับ เพื่อไป อัพ 4,000 ชั่วโมงของแอดมินนะครับ ใกล้เสร็จแล้วให้ไป5 จุด เหลืออีก3 จุด เกียร์1เบอร์1นะครับ ไป124บ้านปงเตาอำเภองาวลำปาง ใกล้เสร็จแล้วนะครับก็รอฝามา
1314 2495 ซ้ายซ้าย ซ้ายอีกซ้ายอีกออก ถอยหลัง5 มิล 3321 7375 อยู่เป็นหัวคู่นะ ซ้ายมา5 เซน ซ้ายอีกออกขวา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 
ร้อนนะครับเพื่อนๆสายๆร้อนแล้ววันนี้ สุดท้ายแล้ว ครบแล้วนะครับ8 จุด เสร็จแล้วนะครับ1 เมตรแล้วก็รอฝาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเราไปเจอกัน RB124นะครับ สวัสดีครับ